กฎหมายอาญา สาม ความผิดเกี่ยวกับชื่อเสียง ก่อนที่จะเข้ามาตรา สามสองหก ความผิดฐานหมิ่นประมาท เราต้องมาทำความรู้จักคำว่าดูหมิ่นกับคำว่าหมิ่นประมาทก่อนนะคะ คำว่าดูหมิ่นเนี่ยคือการประทุษร้ายต่อความรู้สึกของบุคคล เช่นการด่าดูถูกเหยียดหยาม ใครที่ถูกดูหมิ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เสียชื่อเสียง แต่เขาจะเสียความรู้สึกค่ะ ในขณะที่หมิ่นประมาทคือการประทุษร้ายต่อชื่อเสียงของผู้อื่น ซึ่งชื่อเสียงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ดังนั้นเนี่ยโทษของการดูหมิ่นเลยเบากว่าโทษของการหมิ่นประมาทค่ะ ตัวอย่างเช่นป้าข้างบ้านพูดว่า เอ้า เรียนที่นี่เหรอ กระจอกจัง แบบนี้ก็คือเป็นการดูหมิ่นเฉยๆค่ะ คือไม่ทำให้เสียชื่อเสียง แต่ว่าเสียความรู้สึกค่ะ ส่วนว่าแบบไหนคือความผิดฐานหมิ่นประมาท เราจะไปดูกันในมาตรา สามสองหก เลยค่ะ ความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตรา สามสองหก องค์ประกอบภายนอกคือ หนึ่ง มีการใส่ความผู้อื่น และ สอง เป็นการใส่ความต่อบุคคลที่สาม สาม คือโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงค่ะ และองค์ประกอบภายในคือมีเจตนาธรรมดาค่ะ การใส่ความผู้อื่นเนี่ยคือการกระทำใดๆที่ทำให้เข้าใจความหมายได้ค่ะ ไม่ว่าจะโดยแต่งข้อความขึ้นเอง หรือว่าเป็นการส่งข้อความต่อค่ะ และโดยไม่ว่าข้อความนั้นเนี่ยจะเป็นเท็จหรือเป็นจริงก็ตามค่ะ คำว่าการกระทำใดๆที่ทำให้เข้าใจความหมายได้ สื่อให้เห็นว่าการใส่ความผู้อื่นไม่ได้เน้นวิธีการค่ะ จะทำโดยการพูดด้วยวาจา เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร วาดภาพระบายสี จะทำยังไงก็ได้ทั้งสิ้นเลยค่ะ เน้นที่ความหมายที่แสดงออกมาค่ะ และไม่ว่าจะเป็นโดยแต่งข้อความขึ้นเอง คือเป็นคนแรกที่เริ่มพูด เริ่มเขียน เริ่มสื่อสาร หรือส่งข้อความต่อ คือได้ยินมา รับรู้มา แล้วเอาไปพูดต่อค่ะ ไม่ว่าจะทางไหนก็เป็นความผิดนะคะ โดยไม่ว่าข้อความนั้นเนี่ยจะเป็นเท็จหรือจะเป็นความจริงก็ตามค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราได้ยินเรื่องอะไรมาแล้ว แล้วเราเงียบไว้ เราไม่เอาไปพูดต่อเนี่ย ก็จะจบความผิดก็จะไม่เกิดจากเราค่ะ ตัวอย่างของการใส่ความผู้อื่นนะคะ เช่น มีผู้อื่นส่งจดหมายหมิ่นประมาทแดง ทำให้แดงเสียชื่อเสียงให้ดำ ดำส่งจดหมายนั้นให้ขาวอ่านต่อ เมื่อแดงรู้ แดงฟ้องว่าดำหมิ่นประมาท ดำต่อสู้ว่าตนไม่ใช่คนแรกที่เขียนจดหมายขึ้น ดังนี้ดำมีความผิดหรือไม่ คำตอบก็คือ การที่ดำอ่านจดหมายจนรู้ข้อความในจดหมาย และดำยังส่งให้ขาวอ่านต่อ เท่ากับดำใส่ความแดงด้วยข้อความในจดหมายนั้นแล้ว เพราะเป็นการส่งข้อความต่อ ดำจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตรา สามสองหก ค่ะ องค์ประกอบต่อมาคือการใส่ความต้องเป็นการใส่ความต่อบุคคลที่สามนะคะ คือโดยตามข้อเท็จจริงเนี่ยต้องได้ความว่ามีบุคคลที่สามอยู่ค่ะ กรณีก็จะเป็นตามรูปนี้เลยค่ะ คือบุคคลที่หนึ่งผู้ใส่ความ ใส่ความบุคคลที่สองคือผู้เสียหาย ต่อบุคคลที่สามคือผู้รับข้อความ โดยที่บุคคลที่สองเนี่ยเขาเสียหายค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีครบทั้งสามบุคคลนะคะ และลูกศรต้องชี้ถูกทางค่ะ เช่นถ้าสมมติว่าบุคคลที่หนึ่งอ่ะเขาใส่ความบุคคลที่สองต่อตัวบุคคลที่สองเองเลยอ่ะ โดยที่เขาไม่ได้ไปพูดกับบุคคลที่สาม แล้วบุคคลที่สามดันมารู้เรื่องเอง แบบนี้เขาก็จะไม่ผิดค่ะ ตัวอย่างคำถามนะคะ มืดกับฟ้าเคยเป็นคนรักกัน และได้เสียกันมาก่อน ต่อมาฟ้าได้คบหากับเอกเพื่อนชายคนใหม่ จึงเลิกติดต่อกับมืดไป มืดเคยขอร้องให้ฟ้ากลับมาคืนดีด้วย แต่ไม่เป็นผล วันหนึ่ง มืดเขียนจดหมายส่งทางไปรษณีย์จ่าหน้าซองถึงฟ้าไปที่ทำงานของฟ้า ข้อความในจดหมายบรรยายว่า มืดกับฟ้าได้เสียกันแล้ว ให้ฟ้าเลิกติดต่อกับเอก ฟ้าไม่เข้าที่ทำงาน เดือนซึ่งเป็นเพื่อนของฟ้าจึงถือโอกาสเปิดจดหมายออกอ่าน เมื่อฟ้ารู้ความจริง ฟ้าจึงดำเนินคดีกับมืดในข้อหาหมิ่นประมาท ดังนี้มืดมีความผิดตามข้อกล่าวหาหรือไม่ คำตอบก็คือ ความผิดฐานหมิ่นประมาทจะต้องเป็นกรณีบุคคลที่หนึ่งใส่ความบุคคลที่สองต่อบุคคลที่สาม กรณีนี้เห็นได้ว่ามืดซึ่งเป็นบุคคลที่หนึ่งส่งจดหมายถึงฟ้าซึ่งเป็นบุคคลที่สองโดยตรง โดยการที่เดือนซึ่งเป็นบุคคลที่สามมาอ่านจดหมาย เป็นเรื่องนอกเหนือเจตนาของมืด ดังนั้นมืดจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตราสามสองหก ในแง่ของฟ้าแม้เขาจะเสียชื่อเสียง แต่ในกรณีนี้มืดไม่ได้ใส่ความเขาต่อบุคคลที่สามค่ะ เพราะฉะนั้นมืดเลยไม่มีความผิดค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็นมืดเขียนจดหมายถึงเดือน ซึ่งเป็นเพื่อนของฟ้า ให้ไปเตือนฟ้าให้เลิกยุ่งกับเอก แบบนี้มืดจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตราสามสองหกค่ะ เพราะเป็นการใส่ความบุคคลที่สองต่อบุคคลที่สามค่ะ องค์ประกอบสุดท้ายนะคะ คือโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงค่ะ องค์ประกอบนี้หมายความว่าการใส่ความต้องเป็นการใส่ความด้วยข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเชื่อว่าเป็นไปได้ค่ะ เช่นใส่ความเกี่ยวกับความประพฤติ ดังนั้นถ้าคนฟังเขาไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ ก็จะไม่เสียชื่อเสียง ก็จะไม่เป็นความผิดค่ะ ตัวอย่างเช่น เขียนป้ายขึงบนสะพานเลย ว่ามารดาของดำเป็นสุนัข กรณีนี้ไม่ผิดหมิ่นประมาท เพราะว่าไม่มีใครเชื่ออยู่แล้วว่ามนุษย์สามารถเป็นสุนัขได้ค่ะ เมื่อเขาไม่เชื่อว่าเป็นไปได้ ก็จะไม่ผิดหมิ่นประมาท แต่ว่าอาจจะไปผิดมาตราสามเก้าสามดูหมิ่น ก็จะเป็นลหุโทษค่ะ หรือว่าในกรณีที่ด่าคนว่าผีปอบ ผีปอบเนี่ยในกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเชื่อว่าคนสามารถเป็นผีปอบได้จริงค่ะ แต่ว่าความเชื่อเนี้ยเป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ ซึ่งกฎหมายจะไม่รับรองให้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นข้อความที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ค่ะ จึงไม่ทำให้เสียชื่อเสียง ก็เลยไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ องค์ประกอบนี้คือการใส่ความโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียงนะคะ มักจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับความประพฤติหรือการกระทำของบุคคลค่ะ โดยพูดว่าคนนี้ไปทำสิ่งนี้มา แล้วก็มีโอกาสที่คนอื่นจะเชื่อได้ค่ะ คือมีโอกาสที่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปเนี่ยจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ คนก็เลยเชื่อว่าการกระทำนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงได้ค่ะ ก็เลยมีการเสียชื่อเสียงเกิดขึ้นค่ะ เช่นพูดว่าผู้หญิงคนนี้ขายตัว หรือพูดว่าคนนี้คอร์รัปชัน หรือว่าเป็นชู้กับเมียของอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะเทียบกันนะคะ ระหว่างความผิดฐานดูหมิ่นกับความผิดฐานหมิ่นประมาท ถ้าป้าข้างบ้านพูดว่าเรียนที่นี่หรอกระจอกจัง อันเนี้ยก็จะผิดแค่ดูหมิ่นค่ะ เพราะไม่ทำให้เสียชื่อเสียง แต่ถ้าสมมติว่าป้าข้างบ้านพูดว่าเรียนจบมาได้เพราะทุจริตทุกวิชา ถ้าพูดแบบเนี้ยคือเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะคนอาจจะเชื่อได้ว่าทุจริตจริงค่ะ สรุปความผิดตามมาตรา สามสองหก ความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะ คือเป็นการใส่ความผู้อื่น โดยไม่ว่าจะกระทำการใดๆให้เข้าใจความหมายได้ และไม่ว่าจะเป็นคนแต่งข้อความขึ้นเอง หรือส่งข้อความต่อ และความนั้นจะเป็นความจริงหรือความเท็จก็มีความผิดค่ะ ซึ่งการใส่ความเนี้ยจะต้องทำต่อบุคคลที่สาม แล้วก็ต้องเป็นโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง ก็คือเป็นข้อความที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นไปได้ค่ะ มักจะเป็นข้อความเกี่ยวกับความประพฤติหรือว่าการกระทำของคนค่ะ ต่อมาเราจะมาดูเหตุยกเว้นโทษตามมาตรา สามสามศูนย์ ค่ะ เป็นเหตุยกเว้นโทษของความผิดฐานหมิ่นประมาทตามมาตรา สามสองหก ค่ะ เหตุยกเว้นโทษหมายความว่าผู้นั้นยังมีความผิดอยู่ แต่ว่าได้รับการยกเว้นโทษนะคะ ตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคหนึ่ง ผู้กระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทจะไม่ต้องรับโทษ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าหมิ่นประมาทนั้นเป็นความจริงค่ะ นั่นก็คือต้องมีครบทั้งสองประเด็นนะคะ คือต้องเป็นเรื่องจริง และเรื่องนั้นต้องพิสูจน์ความจริงได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าครบทั้งสองข้อนี้จะไม่ต้องรับโทษค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริง แต่พิสูจน์ไม่ได้ หรือพิสูจน์ได้แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องโกหก ถ้าสมมติไม่ครบทั้งสองข้อเนี่ย ก็คือต้องรับโทษตามปกติค่ะ ตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคหนึ่ง ถ้าไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ ยังคงต้องรับโทษนะคะ ซึ่งสาเหตุที่พิสูจน์ความจริงไม่ได้ คืออาจจะเกิดมาจากการหาพยานหลักฐานมาสืบไม่ได้ค่ะ หรือว่าเป็นกรณีที่กฎหมายห้ามพิสูจน์ตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคสอง ค่ะ ตามวรรคสองคือการห้ามพิสูจน์ หมายความว่าผู้กระทำความผิดต้องรับโทษตามปกติ ไม่เข้าเหตุยกเว้นโทษตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคหนึ่งค่ะ กรณีที่กฎหมายห้ามพิสูจน์นะคะ คือ หนึ่ง ต้องเป็นเรื่องส่วนตัว และ สอง เรื่องนั้นต้องไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนค่ะ คำว่าประชาชนหมายถึงคนส่วนใหญ่ สังคมหรือประเทศชาติค่ะ โดยที่กรณีเนี่ยจะต้องเข้าทั้งสองเรื่องนะคะ ถึงจะห้ามพิสูจน์ คือต้องเป็นทั้งเรื่องส่วนตัว และเป็นเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนค่ะ เมื่อเข้าทั้งสองเรื่องจะห้ามพิสูจน์ ก็ต้องรับโทษตามปกติ แต่ถ้าเข้าแค่ข้อใดข้อหนึ่ง กฎหมายจะไม่ห้ามพิสูจน์ตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคสองนะคะ ดังนั้นก็จะย้อนกลับไปมาตรา สามสามศูนย์ วรรคหนึ่ง สามารถพิสูจน์ได้ และถ้าพิสูจน์มาแล้วเรื่องนั้นเป็นความจริง ผลก็คือจะเข้าเหตุยกเว้นโทษ ผู้กระทำความผิดก็ไม่ต้องรับโทษค่ะ ตัวอย่างคำถามมีดังนี้ค่ะ ข้อเท็จจริงแรกคือ มีนักศึกษาชายเช่าห้องอยู่ห้องนึง แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีอยู่ห้องข้างๆ ซึ่งผู้หญิงคนนี้อยู่ห้องตลอดไม่ทำงาน เด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยไปพูดกับป้าขายของว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อย ซึ่งความจริงอ่ะผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อยจริงๆค่ะ แต่ว่าตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคสองเนี่ย ผู้ชายจะขอพิสูจน์ความจริงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการพูดว่าคนอื่นเป็นเมียน้อยเนี่ย หนึ่ง เป็นเรื่องส่วนตัว และสอง การพิสูจน์ไปนั้นน่ะ ไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนค่ะ เป็นประโยชน์แค่แก่เมียหลวงของผู้ชายคนนั้นค่ะ เมื่อครบสององค์ประกอบจึงห้ามพิสูจน์ความจริง ผู้ชายคนนี้ก็เลยมีความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ แล้วก็ต้องรับโทษ ส่วนในกรณีที่พูดว่าผู้หญิงคนอื่นเป็นผู้หญิงขายตัว ก็จะต้องรับผิดแล้วก็รับโทษ เช่นเดียวกันกับกรณีที่พูดว่าเขาเป็นเมียน้อยนะคะ ก็จะเข้าวรรคสองคือห้ามพิสูจน์ความจริงค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งคือการเห็นว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเข้าไปหาแม่ชีที่กุฏิยามกลางคืนค่ะ แล้วก็เอาไปพูดว่าเนี่ยเห็นเจ้าอาวาสเข้าหาแม่ชีที่กุฏิยามกลางคืนนะ ซึ่งเป็นความจริงว่าเจ้าอาวาสเข้าไปหาจริงนะคะ ทีนี้เจ้าอาวาสก็ฟ้องคนพูดฐานหมิ่นประมาทค่ะ คนพูดจึงขอพิสูจน์ความจริง ในกรณีนี้คนพูดสามารถขอพิสูจน์ความจริงได้ค่ะ จะไม่เข้าการห้ามพิสูจน์ตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคสอง เนื่องจากว่าแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องส่วนตัวก็จริงค่ะ ไม่ใช่กิจของสงฆ์ เพราะว่าเจ้าอาวาสคือเจ้าพนักงาน ซึ่งเจ้าพนักงานก็ไม่ได้มีหน้าที่ในการเข้าหาแม่ชีตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องตามหน้าที่การงาน แต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่การพิสูจน์นี้เมื่อพิสูจน์แล้วจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนค่ะ เมื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเนี่ยจึงไม่เข้าข้อสอง ก็เลยสามารถขอพิสูจน์ได้ค่ะ เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธ การพิสูจน์เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีผลกระทบกับประชาชนค่ะ ก็เลยสามารถพิสูจน์ได้ สรุปก็คือเหตุยกเว้นโทษตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคหนึ่ง คือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ ถ้าสมมติว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง และสามารถพิสูจน์ความจริงได้ คือต้องมีครบทั้งสองข้อค่ะ แต่ว่ากรณีที่กฎหมายห้ามพิสูจน์ตามมาตรา สามสามศูนย์ วรรคสอง เนี่ย คือกรณีที่เรื่องนั้นเป็นเรื่องส่วนตัว และการพิสูจน์ไปไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนค่ะ ซึ่งต้องครบสองข้อเหมือนกันค่ะ ถึงจะห้ามพิสูจน์ ถ้าเข้าแค่ข้อใดข้อหนึ่งก็คือยังสามารถพิสูจน์ได้ และถ้าพิสูจน์ได้แล้ว และเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง ก็จะย้อนกลับไปมาตรา สามสามศูนย์ วรรคหนึ่ง คือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษค่ะ แล้วก็จบแล้วค่ะ ความผิดเกี่ยวกับชื่อเสียงค่ะ คือมาตรา สามสองหก ความผิดฐานหมิ่นประมาท และเหตุยกเว้นโทษตามมาตรา สามสามศูนย์ ค่ะ